สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสรุปล่าสุดแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ข้อมูลที่เรารวบรวมได้จากสื่อต่างๆวันนี้ 9 กุมภาพันธ์นำมาสรุปให้ฟังครับเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วและจะนำข้อสรุปที่คณะ อนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ประชุมกันเมื่อ 7 กุมภาพันธ์เสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ซึ่งมีนายกแพทองธารชินวัตรเป็นประธานนะครับคาดว่าจะมีการประชุมกันในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เปิดเผยออกมา บางส่วน เพราะว่าส่วนที่เหลือนั้นที่ยังไม่เปิดเผยนั้นต้องให้คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่พิจารณาก่อนเมื่อพิจารณาในการประชุมปลายเดือนนี้แล้วจึงจะออกมาแถลง ผลการประชุมของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่อีกครั้งนะครับโดยสรุปนะครับที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ กลุ่มที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับอายุ 16-59 ปีใครลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ก็รอรับเงินหมื่นนะครับ ประมาณเมษายนถึงมิถุนายน 68 นะครับ ทีนี้รายละเอียดที่ว่าจะมีการปรับเงื่อนไขการจ่าย มีการปรับปรุงให้ คล่องตัวขึ้นนั้น รายละเอียดปรับปรุงเงื่อนไขการจ่ายเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ชัดเจนคือคำว่ายังไม่ชัดเจนหมายความว่า นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังไม่แถลงออกมาอย่างชัดเจนท่านบอกว่ารอเอาเข้าที่คณะกรรมการประชุมชุดใหญ่พิจารณาก่อน เมื่อคณะกรรมการ ที่ประชุมชุดใหญ่พิจารณาแล้วจึงจะสรุปที่ชัดเจนอีกครั้งนะครับ สินค้าซื้ออะไรได้บ้างทำนองนี้ครับ ยังไม่สรุปนะครับดังนั้นร้านค้ารอก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เปิดให้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐอีกแล้วเพราะให้เวลาลงทะเบียนมานานพอสมควรนะครับ เสร็จแล้วกลุ่มเดียวที่จะ มีโอกาสได้ลงทะเบียน ต่อไปก็คือ คนไม่มีสมาร์ทโฟน คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและไม่เคยลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐมาก่อนนี่แหละกลุ่มนี้จะได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่น ส่วนรูปแบบวิธีการลงทะเบียน รอฟังรัฐบาลจะแจ้งข่าวอีกต่อไปนะครับ วันเดือนปีที่จะให้ลงทะเบียนลงยังไงรูปแบบไหนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นมาก่อนรอฟังรายละเอียดจะลงทะเบียนได้เฉพาะกลุ่มเดียวนี้นะครับ ส่วนกลุ่มมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว แต่ไม่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐ มาก่อน ก็จะไม่ลงทะเบียนแล้วจะมาลงทะเบียนกับกลุ่ม ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่ได้เพราะรัฐบาลถือว่าให้เวลาลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐมานานพอสมควรก็ กลุ่มมีสมาร์ทโฟนแต่ไม่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐตอนนี้ก็เรียกว่าเสียสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็สรุปล่าสุดแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส3และแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็มีข้อสรุปณวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ตามที่กล่าวมานี้ครับส่วนรายละเอียดที่มากกว่านี้ รอฟังการแถลงจากกระทรวงการคลังหลังมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ซึ่งคาดว่าจะประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ครับ สวัสดีครับ